สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของชาวราศีกุมภ์นะคะ ชาวราศีกุมภ์ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ คือคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์วันที่หนึ่งถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีกุมภ์ ลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ คุณมารับชมแล้วก็รับฟังรับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ ครึ่งเดือนหลังมิถุนายนนะคะ วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักนะคะอ่ะเราเริ่มจาก การงานนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรปักหลังเดือนมิถุนายนนะคะ ชาวราศีกุมภ์ปักหลังเดือนมิถุนายน การงานไพ่ใบแรก ไพ่ใบแรกพญายมราชนะคะ อืม ช่วงนี้นะคะ จะมีการจบบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับไวโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ คือแบบออกจากงานโดยไม่ทันได้ตั้งตัว หรือต้องเปลี่ยนงานแบบปุบปับอ่ะ เออ แล้วก็ เออ เรามัดระวังเกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ ทำดีย่อมได้ดีนะคะ ถ้าคุณทำดีนะคะ ทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ หมั่นทำดีต่อไป แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ การที่มันต้องจบอ่ะ มันจะทำให้คุณเจอสิ่งที่ดีกว่าหรือสิ่งใหม่ๆได้นะคะ ก็ต้องดูว่ามันเป็นวาระบุญวาระกรรมด้วยนะคะ ทำดีย่อมได้ดีนะคะ ใบที่สอง ว้าว พระ เทวฤาษีนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ การศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ การรวมกลุ่ม การเดินทางต่างประเทศโดดเด่นนะคะ การรักษาการเยียวยา โอ้โห ใครเป็นหมอดูนี่ คุณจะมีเซนส์แรงแบบชี้เป็นชี้ตายนะ คือออกแนวลักษณะ คนที่แบบ มีปรับภูมิปัญญา มีปรัชญาเลยทีเดียวนะคะ เป็นที่เคารพ รักของ เอ่อ ลูกศิษย์ลูกหาเลยทีเดียวนะคะ อืม มีเกณฑ์ที่จะแบบอาจจะจบตำแหน่งบางตำแหน่งได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ เอ่อ สัจธรรม สัจธรรมคือการตื่นรู้นะคะ เหมือนคุณมีการพัฒนาขึ้นนะคะ ในลำดับที่แบบ เข้าถึงเรียนรู้ รู้เพิ่มมากขึ้นหรือโตขึ้นนะคะ ในระดับ ในระดับที่แบบ คือมัน มันออกแนวลักษณะแบบคุณตื่นรู้ว่าคุณเข้าใจวงจรว่า อืม นะมันถึงเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ย มัน มันก็ไปตามระบบการเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ เอ่อ เหมือนคุณเข้าใจอะ ถ้าเกิดมันมีเหตุปุบปับหรืออะไรเกิดขึ้นคุณก็ทำใจได้ คุณเข้าใจอะ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นคุณยอมรับได้อะ แต่มันดีนะคะ มันดีตรงที่แบบ เออ ถ้าปุบปับอะไรขึ้นมา คุณ คุณสามารถรับมันได้เข้าใจ นะคะ มีการโตมากขึ้น อืม ยังไงดูแล้วมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ เอ่อ การศึกษาต่อก็โดดเด่นด้วยนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายใต้สำรับพระนางสุรัสวดีนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะของชาวราศีกุมนะคะ จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ จะมีคนหนุนนำผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ จะแบบเออเอ็นดูรักใคร่หรือให้โอกาสหรือมีเกณฑ์ที่จะแบบในหลายในหลายๆคนนะคะ ออกจากงานหรือจบจบจากงานที่แบบมีอะไรที่แบบปุบปับอะแล้วได้สร้างธุรกิจได้สร้างตัวตนก็เป็นไปได้ เพราะว่าไพ่พระนางสุรัสวดีเป็นไพ่ของคนที่แบบ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นคนที่มองถึงความสำเร็จแล้วมีมีสติมีปัญญามีความสามารถนะคะ คือแบบจริงๆแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะมี อะไรเกิดขึ้นน่ะ ครั้งนี้เนี่ยไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรคุณจะรับได้และจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ ใครที่นิ่งๆมานานไม่มีงานก็มีเกณฑ์ที่มีโอกาสดีๆมีงานเข้ามาได้เหมือนกันนะคะ อ่ะทีนี้คือเหมือนคุณปล่อยวางแล้วอะเออได้ก็ดีได้ไม่ได้ก็ดีอะไรเงี้ยพอคุณปล่อยวางได้อะมันจะทำให้มีมีมีปัญญา พอมีปัญญาแล้วคุณก็คิดได้ว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่ดีกว่านั้นสามารถทำได้ หรือพอคุณปล่อยวางแล้วแบบไม่ได้คาดหวังอะมันจะเข้ามาหาคุณเองอ่ะมันเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูการเงิน การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ หมั่นเข้าหมั่นเข้าทางธรรมแล้วก็นั่งสมาธินะคะ มูถ้าสายมูเนี่ยออกเน้นแนวแบบบริจาคอะไรที่เกี่ยวกับความเป็นความตายจะดีมากนะคะ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธินะคะ แล้วคุณจะมีญาณอย่างรู้เลยทีเดียวนะคะ อ่ะต่อไปการเงิน การเงินไพ่ใบแรกนะคะ เทพพระเสาร์นะคะ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคหรือว่าแบบเครียดนิดนึงเกี่ยวกับการเงินนะคะ อาจจะไม่นิดอะเหมือนแบบโหเอ่อมีเงินก็ทุกข์ไม่มีเงินก็ทุกข์เหมือนเวลาจะใช้จ่ายอะไรรู้สึกแบบย้ำคิดย้ำทำแต่จริงๆมันก็ดีนะ ย้ำคิดย้ำทำอะแต่บางสิ่งบางอย่างอะไรที่สมควรจ่ายก็จ่ายไปเถอะนะคะ ถ้าคุณมีนะคะ เพราะว่ารู้สึกมันเหมือนมีความตึงเครียดเกี่ยวกับเงินอะบางทีไม่กล้าใช้จ่ายอย่างเงี้ยอืมกลัว กลัวว่าเฮ้ยกลัวความจนอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันมีกรณีแบบนี้ด้วยนะคะ ในบางคนอะ ก็ เขาเรียกอะไรประหยัดในส่วนที่ควรประหยัด อืมอ่ะประมาณนี้อ้าย พระแม่ลักษมีนะคะ เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเครียดไปนะคะ เอ่อคุณใช้จ่ายไปในในทิศทางที่แบบสมควรจะจ่ายอะเงินมันก็จะเข้ามาให้คุณเรื่อยๆนะคะ เหมือน เหมือนใช้ไปเงินก็มาเงินไม่ขาดนะคะ แต่คุณเองจะคิดมาก เหมือนเหมือนมีเงินก็ทุกข์ไม่มีเงินก็ทุกข์อะไรประมาณนี้ แต่พระแม่ลักษมีมาแล้วเงินจะหลั่งไหลเข้ามา แต่มันก็มีเกณฑ์หลั่งไหลออกไปก็อย่างที่บอกว่าให้ใช้จ่ายในสิ่งที่สมควรจะใช้จ่าย ให้เก็บในสิ่งที่สมควรจะเก็บอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เข้าใจใช่ไหมเออ ไพ่ใบที่สามว้าว มีเรื่องที่น่ายินดีเฉลิมฉลองนะคะ อย่างไรแล้วคุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินด้วยนะ มีความแบบเออจะได้เฉลิมฉลองหรือมีข่าวดี มีเรื่องที่น่ายินดีเกี่ยวกับการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสไปนะคะ มันหมดแล้วกับความรู้สึกแบบ โหมันเหนื่อยเหลือเกินกับการเงินอ่ะเออจะดีขึ้นแล้วนะคะ ชาวราศีกุม แล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะคะ พระแม่อุมานะคะ พระแม่อุมาคือคนเก่งคนที่แบบเอาอยู่ในทุกเรื่องนะคะ การเงินของคุณคุณเอาอยู่นะ สิ่งดีๆ การเงินจะดีแล้ว โฟลว์แล้วนะคะ การเงินจะหลั่งไหลเข้ามาแล้วนะคะ ไม่ว่าภาวะ เอ่อเครียดใดหรือเอ่อภาระใดเกี่ยวกับการเงินคุณจะจัดการได้นะคะ จะไปในทิศทางที่ดีเกี่ยวกับการเงินในครึ่งเดือนหลังมิถุนายนของชาวราศีกุมภ์นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูความรัก ชาวราศีกุมภ์นะคะ ไพ่ใบแรก ว้าว พระแม่โพธิ์ศพ โชคลาภในทุกด้านนะคะ ความรักดีนะคะ ความรักดีคุณมีโชคในเรื่องความรักแล้วนะคะ พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติการอยู่อุดมสมบูรณ์นะคะ โอ้โห ดีจังเลยนะคะ คนโสดนี่มีเกณฑ์จะเจอคู่ที่มาพร้อมกับทรัพย์สมบัติเลยทีเดียวนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็แบบ สร้างฐานะ สร้างเอ่อ สร้างสมบัติอะเออรวยอะอืมเริ่มรวยขึ้นนะคะ ว้าว เท้าทัตตลดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอกันแบบฟุกๆ ไม่ทันได้ตั้งตัวตั้งใจนะคะ คือแบบเฮ้ยมันเจอกันแบบฟุกอะบังเอิญอะบังเอิญเจอแล้วเขารวยมาก ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ มีอะไรที่แบบฟุกเข้ามา เออ นะคะ ส่วนคนที่มี คือไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะ จะโสดหรือไม่โสดเนี่ย มีคู่อยู่แล้ว ให้คิดไว้ คิดแต่สิ่งดีๆนะคะ คิดว่าแบบเอออยากได้คู่แบบไหน อยากมีคู่แบบยังไงอ่ะ เอออยากมีคู่มีอยากมีคู่ที่มีเงินรักเราแค่ไหนให้คิดเอาไว้นะคะ แล้วคุณจะได้อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าท้าวทัตตรสพระแม่โพสพมานี่แบบโอ้โห มีโชคทางด้านความรักแล้วอ่ะ คือแบบเทวดาท่านให้โชคเกี่ยวกับความรักจะได้มาแบบไม่ไม่ทันคิดอ่ะ เหมือนวาระบุญคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ก็ ถ้าอยากได้ความรักเราต้องรักคนอื่นให้เป็นก่อนนะคะ เออ รักแฟนรักสามีแล้วเขาจะรักตอบนะคะ หรือคุณยังไม่มีคุณก็รักคนรอบข้างอ่ะ เป็นคนสวยใจดี รักทุกคน <laughs> เดี๋ยวความรักจะเข้ามา เออ ก็ไม่ดีเนาะ รักทุกคน อ่ะ วัยสุดท้ายนะคะ ว้าย พระแม่ลักษมี โอ้โห เสน่ห์เหลือร้ายมาก ขอบอกว่า ความรักคุณปังมากนะ คุณมีเสน่ห์ พระแม่ลักษมีอ่ะ กับพระแม่โพสพนะคะ คือแบบ คนสวยใจดี มีเสน่ห์ ช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่โสดนะคะ ทำตัวให้สวย ทำตัวให้ดูดี หอมนะคะ ไปไหนให้ใส่น้ำหอมเข้าไว้ <laughs> แล้วก็ เอ่อทำตัวให้ดูดีโดดเด่นเข้าไว้นะคะ ความแล้วความรักดีๆจะเดินทางมาหา โอ้โห คือไพ่ดีมากเกี่ยวกับความรักนะคะ อืม คือแบบโดดเด่นมากอะ เออ ส่วนไพ่ใต้สำรับเนี่ยราหูใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ก็ระมัดระวังอย่าลุ่มหลงจนเกินไป หรืออย่าหลงมัวเมากับความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเข้ามาหา เพราะว่า ดูแล้วมันหอมหวานเหลือเกินอะกับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็มีสติในทุกๆย่างก้าวของชีวิตในความรักนะคะ ถ้าเขามีคู่อยู่แล้วเราอย่าไปยุ่งเกี่ยว ถ้าเขาเข้ามาก็อย่าหลงเขาจนเกินไป <laughs> หรือเขาจะหลงเรานี่สิ เอ๊ยยังไงนะคะ อ่า ก็ระมัดระวังนะคะ อืม คือความรักมันดีมันหอมหวานน่ะ แต่มีราหูเข้ามาก็ให้เราระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ กับดวงครึ่งเดือนหลังมิถุนายนของชาวราศีกุมภ์นะคะ ฝากติดตามกันด้วย แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ